สวัสดีจ้า
ยัง
อยาก ทำงานอยู่ ทำงานอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ นี่อยู่กับน้องพะโล ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ฮัลโหล ฮัลโหล
น้องพะโลเมื่อกี้น้องพะโลเข้าฉากแล้วเข้าเซตแล้ว น้องพะโลพักทานอาหารกลางวัน
พี่ว่านางจะกินกล้วยต้มอ่ะ
มันกินได้หรอเราต้องกินแต่อาหารนี้เปล่า
ได้แครอทว่าได้
อาหารอ่อนๆจ้ะ
แต่ผมว่านางไม่กินนะอะไรที่นางไม่เคยกิน
ฮัลโหล เคี้ยวตุ้ยๆเลย
วัน
กลุ่มปิดสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับทุกคน
วัน นี่มันกินกล้วยด้วยเหรอ
กลุ่มปิดสามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
อุ้ยมันกินกล้วยต้มว่ะพี่เต้ย
สามาร ถซื้อและชำระ ผ่านลิงก์ได้เลยนะครับกลุ่มปิดสำหรับงาน <coughs> EngLot นะครับแฟนมีต EngLot นะครับ ตอนนี้น้องๆทั้งคู่อยู่หน้าเซตอยู่
ฉันกินกล้วยต้มแต่ฉันไม่กินข้าวโพดต้ม
กลุ่มปิดราคา599 บาทนะครับ
ตุยตุยเลย
สามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลย จะเป็นระบบไม่ จะเป็นระบบ live streaming นะครับ
ชีกินไปเก็บไว้ที่แก้มปะ แล้วก็ค่อยกลืนปะ ใช่ไหมกระต่าย มันจะกินไปเก็บไว้ที่แก้ม
ใช่เขาจะมีอะไรนะ แก้มลิง
กินแก้มเหรอ อร่อยไหม กินให้แม่ช็อกเลยออกมาแม่ช็อก
สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบๆน้องๆอยู่หน้าเซตกัน พูด เรามาประเดิมสตูใหม่กันอยู่ที่ MGI Office นะครับ นี่เป็นสตูใหม่ของเรา กว้างขวางมาก ถ้าลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์ต้องเริ่มใหม่ป่ะ ใช่ครับต้อง สมัครสมาชิกก่อนแล้วก็ค่อยชำระ ระบบ live streaming นะครับ อยากเห็นภาพที่พาอุ้มพาโลจะมีโอกาสไหนภาพถ่ายยาก <laughs> เมื่อกี้พาโลก็เข้า เซตด้วยกับทั้งสองคน ให้ดูไกลๆให้ดูไกลๆนะครับใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะครับงานวันที่17ที่ MJ Hall ศูนย์การค้าบาโว BKK ชั้น 6 นะครับสามารถบัตรยังมี เหลืออยู่หลายราคานะทุกคนสามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยใครอยากซื้อบัตรแล้วก็ live streaming นะครับ คลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยนะครับ บัตรมีราคา 25,000 5,000 3,500 และ 2,500 นะครับนี่น้องเข้าเซตกันอยู่ น้องเข้าเซตกันอยู่ น่ารักมาก ให้ดูไกลๆนะ เดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆอันนี้เป็นชุดที่2แล้ว ชุดแรกถ่ายเสร็จไปแล้วอันนี้เป็นชุดที่2อันนี้เป็นชุดที่2กลุ่มปิดราคา599 บาทนะครับกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ เป็นระบบ live streaming นะครับจะไม่ใช่ กลุ่มปิดแบบ Facebook นะครับ จะเป็นระบบ live streaming ให้ดูไกลๆ ให้ดูไกลๆสามารถซื้อได้จนถึงวันอีเวนต์เลยครับ จะดูย้อนหลังได้แค่24ชั่วโมงนะครับทุกคน จะดูย้อนหลังได้แค่24ชั่วโมง ให้ดูไกลๆนะ อาจจะให้ดูไกลๆ แล้วก็มาดูน้องพะโล้ต่อ น้องอิ่มแล้วเหรอ
น้องอิ่มอยู่น้องนอนอยู่
น้องนอนไม่หลับ
กินไหมอ้วน
น้องเกี๊ยว ติดภารกิจ กลุ่มปิดคลิกลิงก์
ทำไม
สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
ทำไมหูมันไม่ ทำไมหูมันไม่เป็นอย่างนี้
จะมีระบบสมัครสมาชิกแล้วก็ชำระเงินนะครับ
เนี่ย ทำไมหูมันไม่เป็นอย่างนี้
แล้วก็รอวันอีเวนต์ได้เลย มันเป็นกระต่ายพันหูตกได้หรอ
เนี่ยต้องหูเป็นอย่างนี้ป้ากระต่าย
แต่เวลาเขาจับกระต่ายเขาจะจับหูใช่ปะแต่น้อง
เนี่ยหูมันจะเป็นอย่างนี้
จะไม่เจ็บหรอ
ไม่น่าเจ็บ
แต่ถ้าเป็นพันกระต่ายหูยาว
เหมือนวัวเลยอ่ะ วัวก็หูยาวๆเหมือนวัวเลยอ่ะไม่เหมือนกระต่ายเลยอ่ะ
น้องอิ่มแล้วหรอ
มันตัวใหญ่เกินป่ะเนี่ย
น่าเอาไปทำพะโล้เลย
ตัวใหญ่ไปปะเนี่ย นี่มันหลับพี่เติ้ลมันหลับ
หลับเลยยังไม่หลับตาเลย
มันหลับมันไม่หลับตา
เขาติดงาน
ฮะ
เขาติดงานต่อ
งั้นเราให้แม็ก
ไม่เก็บถามแม็กแม็กไม่ได้เอาอันนี้มา
คือไม่เอาของแล้วใช่ไหม
ไม่แม็กไม่ได้เอาเมคอัพมา
ไม่เป็นไรต้องมาเซ็น
อร่อยปะ หลับทำไมล่ะตื่นก่อนสิ
ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับงาน EngLot First Fan Meet in Bangkok วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับงานจัดที่ MJ Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้า Bravo BKK นะ สามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อบัตรแล้วก็ live streaming ได้นะครับที่ลิงก์ ทุกคนได้ยินเสียงไหม มีอะไรเกิดขึ้นดีนะน้องไม่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวน้องตกใจ
โอ้โหฮัลโหล ผลเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พอกับเกี๊ยวเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไกลๆนะทุกคน ให้ดูบรรยากาศไกลๆ น้องฉี่ป่ะทำไมผ้าเปียกๆคือราคา
ไหนไม่ได้เปียก ค่ะเพราะว่าน้องไม่นี่ไม่โอเค น้องก็เลยกินผ้าเลย เรียว
วันนี้มีอะไรกับบอสครับ 1 ทุ่มนะครับรอติดตามกัน ถ่ายอันนี้เสร็จแล้วก็จะมีถ่าย ของหยดฝนกิษณิมต่อด้วย อันนี้เป็นเซตที่2ให้ดูนะทุกคนทายซิว่าเรามี prop อะไรมาให้ดู ที่นำมาถ่ายวันนี้ ทุกคนได้ยินเสียงพี่ฟ้าเหรอเมื่อกี้ <laughs> มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้เสียงลั่นมาก ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ หน้าไลน์นี้ได้เลยนะครับ ปักหมุดอยู่หน้าไลน์ได้เลย นี่ รูปประจำออฟฟิศของเรา อันนี้รูปคือรูปประจำออฟฟิศของเรานะ เราตั้งไว้ตรงนี้เลย จริงๆ <laughs> ไปถ่ายหน้าเซตได้ไหม แต่ไปดูแป๊บๆนิดๆ
เขาบอกว่าน่ารักน่ารักก่อนก็คือนั่งก่อน นั่งก่อนที่รักนั่งก่อน
ทุกคน ยังสามารถสั่งซื้อบัตรได้อยู่นะครับ สั่งซื้อบัตรได้เลยนะ คลิกที่ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย อยากทุกคนได้มา ร่วมกับงานแฟนมีตครั้งนี้นะ กลุ่มปิด live streaming แล้วก็บัตรยังมีนะครับ 25,000 5,000 3,500 ทุกคนสั่งซื้อได้เลย ทุกคนสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ ระบบ live streaming รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นระบบใหม่นะครับจะไม่ใช่ใน Facebook กลุ่มปิดนะ เราให้ดูไกลๆ เราให้ดูเต็มๆแล้วรอดูชมภาพ Official อีกทีหนึ่งนะ เราค่อยดูภาพ Official อีกทีหนึ่ง เอาให้ดูแวบๆแค่นั้นพอ เดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้น อยากตื่นเต้นต้องมาที่งานนะ อยากตื่นเต้นต้องมาที่งาน อยากตื่นเต้นต้องมาที่งาน คลิกลิงก์สั่งซื้อบัตรได้เลยนะครับภาพเซตนี้แต่เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้แหละครับจะปล่อยก่อนงานแน่นอนปล่อยเร็วๆนี้แหละ ปล่อยก่อนวันงานแน่นอนนะครับ ภายใน 2-3 วันนี้แหละ จะมีทั้งหมด3เซตนะครับ อันนี้เป็นเซตที่2แล้ว YU ทำไมต้องมีนวม ทุกคนเดาเอาว่า ทำไมคู่นี้ต้องมีนวม <laughs> เอ๊ะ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  ไปเดี๋ยวเราไปดู น้องพะโลต่อ เราไปดูน้องพะโลต่อ น้องหลับหรือยังน้องนั่งนิ่งเลย น้องมาแต่เช้ามากับ แม่แต่เช้า
Raindrops are falling on my head, just like the coffee to be.
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีจ้า ต้องตัดตรงนี้ไปต้มป่ะ ต้ม
อยากกินไข่พะโล้
ต้มหู
เนี่ยเจเต้ยเธออย่าทำอย่างนี้อีกนะมันหลังจะจ้างช่างนะ ใส่ไม่ดีเลย
อันนี้ต้ม
แลกกันคนละ
แล้วเป็นจูบของยายจานิด
ทำอะไรอ่ะ
ทีไม่ยอมของจ้างช่างวะเนี่ย
ต้มยำ
อันนี้คืออะไรอาหาร
ใช่
อาหารน้อง
อันนี้ไม่ใช่กระต่ายนะอันนี้เป็นวัว ดูหูดิ
วัวพะโล้
ตั้งทนายแล้วตั้งฟ้องแล้ว เดี๋ยวพะโลโทรหาทนายละ ฟ้องอีพวกนี้ บูลลี่
ทุกคน บัตรและ live streaming ยังเปิดจำหน่ายอยู่นะครับสามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลย นะครับ คลิกลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลย
แสดงว่าพรุ่งนี้รถ
ดูไกลๆนะทุกคนนู่นเขาทำอะไรกันนะ อันนั้นคือ ไม่ใช่การแสดงนะอันนั้นคือเรื่องจริงชีวิตจริง <laughs> ทุกคนสามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อที่ปักหมุดได้เลยนะครับบัตร First Fan Meet EngLot in Bangkok นะครับ บัตรมีราคา 25,000 5,000 3,500 2,500 เนาะถ้าจำไม่ผิดถูกเนาะ 2,500 2,500 แล้วก็ live streaming นะครับ599 บาท เท่านั้น ให้ดูไกลๆนะ ใช่ครับกลุ่ม ติดงานแฟนมีต EngLot ต้องสั่งซื้อผ่านลิงก์นะครับ ชำระผ่านระบบผ่านลิงก์นะครับ ต้องสั่งซื้อผ่านระบบ live streaming นะครับผ่านลิงก์กดลิงก์ได้เลยนะครับทั้ง บัตร แล้วก็ live streaming นะครับ ต่อยเมื่อกี้คือต่อยกันจริงนะไม่ได้ต่อยกันแบบ สำหรับถ่ายภาพอันนั้นคือต่อยกันจริง <laughs> ต่อยกันจริงแล้ว อุ้ย เห็นหมดแล้วนะ ให้ดูนิดๆพอ ทุกคนคุณวาวิสาครับคุณวาวิสาถ้าจะซื้อ live streaming สั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ ไม่มีเป็นระบบดูดนะคุณวาวิสา คุณวาวิสากดลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนมาที่งานกันเยอะๆนะมาหน้างานกันเยอะๆวันที่17พฤศจิกายนนี้นะครับ EngLot Fan Meeting in Bangkok มวยหวานมวยหวาน มวยหวานมวยหวาน ไหนใครซื้อบัตรแล้วบ้าง กด1มาให้หน่อย ใครที่มีบัตรแล้วกด1มาให้หน่อยหรือใครซื้อ live streaming แล้วกด2มาให้หน่อย ขอเช็คจำนวนหน่อยสิมีคนซื้อ live streaming เยอะหรือยัง Live streaming 599ครับ คลิกลิงก์สั่งซื้อได้เลย กดลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ได้เลยนะครับใครซื้อบัตรแล้วกด1ใครซื้อ live streaming แล้วกด2ใครซื้อ live streaming แล้วกด2เซตนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอต่อ
เพราะว่าไงบ้างกด1กด2เท่าไหร่ แซ่บไหมครับแซ่บกด1ไม่แซ่บกด2ไก่ไฟ
ใช่แกสไป ไปดูน้องพะโล้ต่อ
กล้วยต้ม
กินได้ใช่ไหม
กินได้ปะ
ไม่ได้ดิของต้ม
เอาได้ดิ
เอา
ได้เหรอ
แครอทต้มเนี่ยกินได้เลย
เหม็นมาก
น้ำลายน้องเปล่า ไม่ plan อยู่กับพะโล้
แครอทต้มเนี่ยกินได้เลยกล้วยต้ม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ให้ดูพะโล้ คุณรันครับคลิกลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะ live streaming นะครับไม่มีเป็นระบบดูดนะ
ถ้าระบบไม่ดูดให้ทำไง
นี่ น้องโหลน้องโหล
ถ้าระบบไม่ดูดเราก็ดูดระบบ หูไอ้น้องวัวดูดิหู เฮ้ยมันหลับจริงๆนะพี่เต้ย
น้องหลับเหรอน้องไม่ได้เห็นหลับตาเลย
มันไม่หลับตา
อ๋อเหรอ
หรือมันกำลังย่อยอาหารที่อยู่ที่กระพุ้งแก้ม
กำลังเคี้ยว
ดูดิกระพุ้งแก้มตุ๋ยหมดแล้ว พี่ฟ้าพักแล้วเหรอ
เฮ้ยลูกนี้คนน่ารักอะเดี๋ยวไปลงดีกว่า
ฮะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันปะ ไม่อ่ะ
ให้เดี๋ยวเราถ่ายอันนี้ให้เสร็จแล้วก็พัก
เพลงใช่ไหมลิขสิทธิ์หนูไว้ไหนอะ
ในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กมันติดเพลงไง อันนี้ไม่ได้เหรอ
อะไรกันอะไร
กด1กด2คืออะไร
กด1คือใครที่ซื้อบัตรแล้วกด2ใครซื้อ live streaming แล้ว เช็คจำนวนหน่อย
จำนวน
ใครไม่มีบัตรกดลิงก์นะ
กดลิงก์เลย
ซันโลน่ารักค่ะ
เอามาคืนด้วยนะ
อันนี้นักแสดงเปล่าเบื้องหลังนะ หยดฝนกลิ่นสนิม
จำได้แล้ว
ยังครับขอเช็ค
ดู trailer ก่อนทุกคนไปปั่น trailer กันนะ
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวนี้น้องกำลังเตรียมตัวไปถ่ายเป็น วิดีโอ นะครับใครที่ยังไม่มี บัตรหรือยังไม่ได้ไปซื้อ live streaming สามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อนี้ได้เลยเดี๋ยวลงไลฟ์ไปเดี๋ยวเราจะไม่ลบไลฟ์นะจะมีปักลิงก์ไว้ให้สั่งซื้อนะทุกคน บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนึง